รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บอง You have to get up. ตื่นตื่นตื่น เมื่อคืนสัญญาว่าจะตื่นเช้าไปขี่จักรยาน Wake up. You promised me to go biking in the park today. If it's too late, it's gonna get so hot.
ไปไป
ไปขี่จักรยาน ลุกเลยนะ ตื่น กลุ้มใจ ตื่นมาก็สวยเลย เหมือนนางเอกในละครไงก็ไม่รู้ นี่ทำไมเสียงสามีเงียบไปอย่างเงี้ย ไหนบอกจะตื่นไง ต้องหลับต่อแน่ๆเลย ว่าแล้วต้องหลับซื้อหวยไม่ถูกนะถูกกินทุกงวดเลย หวยรัฐบาลนะจ๊ะบองตื่น wake up บอง คุณอเล็กซ์คุณบอง wake up คุณอเล็กซ์ เป็นคนที่หลับแล้วปลุกยากมากเลยบองตื่นบอง wake up wake up คุณอเล็กซ์ เดี๋ยวเอาน้ำมาราดตัว แต่ที่นอนเปียกแล้วใครจะทำอ่ะฉันต้องทำอีกสิ แกล้งอย่างอื่นดีกว่า ไม่ตื่นใช่ไหม นี่เลย ต้องเปิดประตูไว้ให้กลิ่นมันออกมา
Mm. Mm. Yummy. Food. Uh-huh. Go. Mm. Mm. ไม่ใช่ ใช่ Bacon.
Stay away from my bacon.
The love of my life.
What?
Bacon. Oh.
สามีเพิ่งบอกว่าเบคอนเป็น love of my life คือเป็นรักเดียวในชีวิต What about me?
You're the ba- you you you're
What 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 what?
you you're you're also the bacon of my life. Uh, the love of my life.
นี่รักเบคอนมากกว่า เมียอีก
But bacon is just so
Yeah, I know. That's why I use it to wake you up.
so so what?
นี่เป็นการปลุกสามีที่แพงมากเลย เพราะว่าต้องเอาเบคอนมาทอดให้กลิ่นมันหอมเพื่อที่ ตื่นขึ้นมา
Speed it up.
เพราะว่าเบคอนเนี่ยกลิ่นมัน คนที่ไม่กินเนี่ยคือรักสุขภาพ แต่คนที่อยากจะใช้ชีวิตให้คุ้มเนี่ยชอบกินเบคอนมากเหมือนที่บ้านเนี้ยนะ แต่ทราบไหมฮะว่าทำไมเบคอนมันกลิ่นมันหอมยั่วยวนชวนใจมากๆเลย คือทอดอย่างอื่นก็ไม่หอมเท่าทอดเบคอน เพราะอะไร
เจ้าชิ้นเนื้อติดมันยาวๆแบบนี้นะคะทำมาจากหมูค่ะ โดยใช้ส่วนที่ท้องที่มีสามชั้น คือเนื้อกับมันที่สลับกันไป เบคอนก็คือหมูสามชั้นนั่นเองนะคะ แต่จะถูกหมักกับน้ำตาล เกลือ และโซเดียมไนเตรต แล้วก็ปรุงรสด้วยเครื่องเทศต่างๆ นักเคมีวิทยาบอกว่ากลิ่นหอมยั่วน้ำลายของเบคอนเนี่ยเกิดจากส่วนประกอบอินทรีย์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิด ล้อมรวมกันเมื่อโดนความร้อน เมื่อเบคอนโดนความร้อนนะคะ น้ำตาลกรดอะมิโนและไขมันที่คละเคล้ากันอยู่ จะผ่านกระบวนการที่เรียกว่าปฏิกิริยาเมลลาร์ด ปฏิกิริยาเมลลาร์ดก็คือปฏิกิริยาการเกิดสีน้ำตาล หรือว่า browning reaction คือเมื่อน้ำตาล กรดอะมิโน และสารประกอบอินทรีย์อื่นๆ ที่อยู่ในเนื้อสัตว์ถูกกระทำโดยความร้อน ผลของปฏิกิริยาเมลลาร์ดก็คือเมื่อนำเนื้อสัตว์ไปทอดหรือย่าง จะทำให้เกิดสีน้ำตาล มีรสชาติดี อืม แล้วก็กลิ่นหอมชวนให้น้ำลายไหลด้วยค่ะ
อืม
แต่ปฏิกิริยาเมลลาร์ดของเบคอนจะต่างจากเนื้อสัตว์อื่นค่ะ มันมีสารประกอบบางชนิดที่ทำให้กลิ่นหอมของมันชนะเลิศ ไม่มีใครสู้ได้ นั่นก็คือไฮโดรคาร์บอนและอัลดีไฮด์ ไฮโดรคาร์บอนประกอบด้วยอะตอมของไฮโดรเจนและคาร์บอน ยึดติดกันได้หลายพันพันพันธะ หนึ่งในนั้นก็คือเป็นพันธะที่ทำให้เกิดกลิ่นหอม อัลดีไฮด์คือการรวมตัวกันของอะตอมคาร์บอน ออกซิเจน ไฮโดรเจน และไนโตรเจน ทำให้มันเกิดกลิ่นหอมได้เหมือนกับไฮโดรคาร์บอน และในไนโตรเจนนั่นเองนะคะ มีสารประกอบที่ชื่อว่าพีริดีน และพีราซีน ซึ่งเมื่อโดนความร้อนจะทำให้เบคอนหอมมากกว่าเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆอีกหลายเท่าค่ะ อืม มันหอมเย้ายวนเกินห้ามใจจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะบอกแล้วค่ะว่าส่วนผสมของเบคอนนั้นเนี่ยลึกล้ำมากทำให้เราหักห้ามใจไม่ได้ แต่อย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ถ้าเผื่อว่าเราทานมากๆเกินไป นอกจากจะสะใจแล้วก็อร่อยแล้วด้วยคอเลสเตอรอลขึ้นค่ะ เพราะแท้จริงแล้วเนี่ยเบคอนก็คือหมูสามชั้นนั่นเอง ไขมันค่ะคุณผู้ชมไขมันค่ะ
Bong!
อืม
Hurry up! Hungry! Bacon! Bacon. What is bacon in Thai?
Almost done.
Ba-
Bacon.
bacon!
Bacon.
Bacon! Bacon! Oi. Oi. Bacon. Bacon.
Mm.
And waffle.
Yeah.
Yeah.
Stay away.
What do you mean stay away?
I only have one piece left.
And that's for me, right?
No, for me.
Why for you?
จะแกล้งสามี
Huh?
ปลุกไม่ยอมตื่น เพราะฉะนั้นจะกินคนเดียว เพราะว่าวาฟเฟิลเหลืออยู่แค่อันเดียว Because you didn't wanna wake up.
Bong. Bong, but I'm,
I only have one waffle left and not so much of bacon, so I'm gonna eat on my own.
I'm, it's bacon. I'm so hung, I'm, but I'm so hungry, Bong.
It's your business.
And you're my husband, you're my, I'm your husband, you're my wife, and you're,
You uh, you yeah, and
you should take care of me, right?
no. Oh gosh.
Oh God. Look there. Mm.
นี่
Oi!
เฮ้ย
Oi! The bacon on the floor.
Don't eat it. No.
What?
Marley just pee on it.
No, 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 no. It's fine, Bong. If I pick it up fast enough, it's fine.
It's not.
Exercise?
It's not. I mean, it's more than five seconds. เคยได้ยินไหมฮะ แน่นอนมีคนหลายคนที่รับประทานอาหาร อาจจะรีบอาจจะโดนสามีแย่งเหมือนที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ แล้วก็ทำอาหารหล่น พอทำหล่นเสร็จปั๊บเนี่ยหลายคนตัดสินใจทิ้งไม่กินต่อ แต่มีบางคนกินต่อ เพราะเขาเชื่อในสิ่งที่ฝรั่งเรียกว่า five seconds rule ทำอาหารตกไม่เกิน ห้า วินาทีไม่เป็นไร บ้านเรามีนะ นกสูญพันธุ์แล้วยังกลับมาใหม่ได้เนาะ เก่งจังเลย ว้าย ตายแล้ว เสียดายเพิ่งซื้อมาด้วย จ้ออยู่ปะเนี่ย เอาไม่อยู่ เก็บเก็บไม่เคยได้ยินเหรอคะว่าถ้าเกิดของยังตกถึงพื้นไม่ถึงห้าวินาทีเนี่ยเราเก็บขึ้นมากินใหม่ได้ คุณเคยได้ยินกฎแปลกๆที่ว่าอาหารตกถึงพื้นไม่ถึงห้าวินาทีสามารถหยิบขึ้นมากินได้เพราะว่าเชื้อโรคยังไม่มาเกาะหรือเปล่าคะ ความเชื่อแบบนี้เราเคยได้ยินคนพูดบ่อยแต่ว่ามันจริงหรือเปล่า
Did you know คุณรู้
ความจริงก็คือเมื่ออาหารตกถึงพื้นแล้วแบคทีเรียสามารถกระโดดขึ้นมาบนอาหารได้ แต่ว่าจะกระโดดขึ้นมาภายในห้าวินาทีหรือไม่ให้ดูการทดสอบนี้ค่ะ นักวิทยาศาสตร์จากสหรัฐอเมริกาได้ทำการทดลองป้ายเชื้อซาโมเนลลาซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษลงบนพื้นต่างๆได้แก่กระเบื้องเซรามิกพื้นไม้แล้วก็พื้นพรม จากนั้นก็โยนแฮมลงไปให้จับกับเชื้อซาโมเนลลา ปรากฏว่าแฮมที่ตกบนพื้นกระเบื้องจะมีเชื้อแบคทีเรียมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกาะติดอยู่ภายในเวลาไม่ถึงห้าวินาที ในขณะที่แฮมที่ตกลงบนพื้นไม้จะมีแบคทีเรียเกาะช้ากว่าคือประมาณ ห้าถึงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนพรมจะช้ากว่านั้นมากคือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในห้าวินาที แต่ว่าเมื่อผ่านไปหนึ่งนาทีจำนวนแบคทีเรียของแฮมที่ตกบนพรมจะเพิ่มทวีคูณขึ้นถึงสิบเท่า นั่นแปลว่าเชื้อแบคทีเรียจะกระโดดขึ้นมาเกาะอาหารที่หล่นเร็วหรือช้าขึ้นอยู่ค่ะว่าเป็นอาหารชนิดใดแล้วก็ตกลงบนพื้นแบบไหน ลองสังเกตตัวอาหารเหล่านี้นะคะ ขนมปังทาแยมแฮมแล้วก็คุกกี้ ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไหนเมื่อตกถึงพื้นแล้วจะมีโอกาสรับเชื้อโรคมากที่สุด จากการทดสอบปรากฏค่ะว่าอาหารที่มีส่วนประกอบของเกลือและน้ำตาลสูงอย่างขนมปังทาแยมและแฮมโอกาสที่แบคทีเรียจะมาเกาะอย่างรวดเร็วมีไม่ค่อยมากค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าเกลือและสารไนเตรตที่อยู่ในแฮมนั้นช่วยชะลอการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียได้ ส่วนคุกกี้นั้นแบคทีเรียแทบจะไม่เกาะเลยค่ะเพราะว่าอาหารที่มีความแห้งต่ำนั้นมีคุณสมบัติในการยึดเกาะต่ำนั่นเอง สรุปคือเชื้อโรคจะเกาะบนอาหารเราได้มากน้อยแค่ไหนไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่อาหารตกพื้นเพียงอย่างเดียวค่ะแต่ว่ายังขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารแล้วก็ลักษณะความต่างของพื้นผิวที่เราทำอาหารตกด้วย ถ้าเป็นพื้นแห้งๆหรือว่าของแห้งๆโอกาสที่เชื้อโรคจะเกาะตัวก็มีน้อยกว่าอาหารที่มีลักษณะเหนียวๆแฉะๆค่ะ ถ้างั้นพุทราก็น่าจะกินได้เดี๋ยวเพราะว่ามันตกบนพื้นไม้บ้านเราก็สะอาดดีนะแล้วพุทราก็ผิวแห้งด้วยแบคทีเรียก็ไม่เกาะง่าย เดี๋ยวไปล้างแล้วให้จ้อกินตอนเย็นดีกว่า I told you ภาษาไทยบอ กว่าบอกแล้วไม่เชื่อ
Will I, bong, bong, will I die?
คือ
No?
no you won't
No?
คือเวลาทำของหล่นเนี่ยบางทีของบางอย่างหยิบขึ้นมากินได้เพราะว่าพื้นผิวของเขาเวลาไปสัมผัสเนี่ยมันอาจจะไม่โดนเชื้อโรคมากแต่ว่าบางอย่างอย่างเช่นเบคอนโดยเฉพาะเพิ่งทอดมาใหม่ๆเนี่ยลงไปเชื้อโรคทั้งนั้นเลยต่อให้สามวินาทีก็ไม่ควรจะกิน
Bah. Bah. No more bacon.
What? Yeah, maybe no more bacon เพราะว่ากินเบคอนมากๆก็ไม่ดีนะคะมันไม่ดีต่อสุขภาพจริงๆแล้วจำได้ไหมคะถ้าเกิดดูตั้งแต่ต้นรายการแผนการของเราคือไปขี่จักรยานไม่ใช่เหรอ What is our plan? Biking? Why we ending up with bacon?
I didn't start making the bacon.
Let's go and do some
No, no, Bong, no.
biking. Uh, what?
No, look outside, it's way too, it's like, it's so hot.
นี่แบบ เล่นตัวมากเลยซื้อ จักรยานมาใหม่สองคันท่านผู้ชม
It's way too hot.
คะ
Way too hot.
ซื้อ จักรยานใหม่มาสองคันขี่ไปได้สองกิโลจอดอยู่สองเดือนยังไม่ไปไหนเลย
Way too hot.
We bought two bikes and we you rode for two K and then it's been sitting there for two months.
Bong, hey, here. Okay, I know what we're doing.
What?
We're doing some painting, drawing, huh?
What kind of mood you are?
And you have, you are in a, in a grumpy mood. You have to come down a little bit. Chai yen yen. Huh? We do some drawing, okay?
What?
Drawing. Let's, I show you. Come.
What? What are we doing?
We do drawing.
It's Saturday.
Exactly.
Did you
Come on.
จ้า
Look, we everything is prepared for our calm down session, please.
Yeah, we need it, huh?
Yeah. So what do we have here? Some drawing
Yeah, color, yeah.
equipment and a beautiful orchid. Orchid in Thai.
ดอกดอกกล้วยไม้
Mm.
กล้วยไม้
Yeah. So, and the competition is take your time, draw the orchid, and whoever makes the more beautiful painting,
I will.
yeah, you will.
สามีท้าบอกว่าใครวาดรูปสวยกว่ากัน
Sure.
ใครวาดรูปสวยกว่า
Is choosing the dinner. Gosh.
จะได้เลือกว่าได้กินอะไรเย็นนี้
So bitch though.
บางทีก็ตีกันเพราะเรื่องพวกนี้นะ
Huh? So let's start. Huh?
Are you trying to sabotage me?
Why? I'm just doing my...
Your hand! Go away. เนี่ยนะนั่งแล้วก็แขนชนกันจะวาดได้ไง I cannot draw. Maybe we switch, huh? Because you're left-handed. ขนาดมือซ้ายเรามานั่งอย่างเงี้ย
Sure.
โอ้ Go, <laughs> go that way.
Finished?
Really? I'm finished too.
What are you writing?
It's orchid.
Orchid?
กล้วยไม้
Hmm.
Ta-da!
Um, it's okay.
Yeah?
Yeah. Ta-da!
Wow! Did you did you do that?
I mean, I was sitting here, I was drawing. Of course I did that. I'm totally, and I so believe it. I mean, I'm so, so good in drawing.
Did you buy from the market? จตุจักร market? ซื้อมาจากจตุจักรหรือเปล่าเนี่ย Why you can draw it so beautifully? Why mine is not that nice?
Because
Really?
I'm left-handed.
Really?
Left-handed.
เออวาดสวยจริงๆ ไม่เคยรู้นะสามีมีเขาเรียกว่าอะไรนะ talent หรือว่าเออ
Talent. เก่งมากเนาะ
ใช่ใช่ใช่วาดเก่งอ่ะ
Now I have to find a way to tell there are more right-handed people than left-handed actually, right?
Yeah.
Yeah. Why is that?
สามีสงสัย เมื่อกี้เนี่ยนะ ม้วนไปม้วนมาเราก็บอกว่า ถ้าเกิดคนมือซ้ายมีเขาเรียกว่า artistic มากกว่า ก็คือมีหัวศิลปะมากกว่า แล้วทำไมบนโลกของเราใบเนี้ยสังเกตไหมคะว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนมือขวามากกว่ามือซ้าย
Did you
คุณรู้หรือไม่ว่าแขนขวาและแขนซ้ายของเรานั้นถูกสร้างมาให้เหมือนกันทุกอย่าง แต่คนมักถนัดมือขวามากกว่ามือซ้าย ทั่วโลกของเรามีคนถนัดซ้ายอยู่แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คนถนัดขวามีมากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคน เก้า ใน สิบ คนมักใช้มือขวาในการทำงานที่ยากและมีความสลับซับซ้อน การถนัดขวาก็ไม่ได้เป็นเฉพาะมือเท่านั้นนะครับ ลองทำนี่ดูสิครับ ถอดรองเท้าแล้วใช้นิ้วโป้งหยิบกระดาษทิชชู่ดู ผมใช้เท้าข้างไหนครับ ใช่ครับ คนส่วนใหญ่ใช้เท้าขวา เอ้า ลองผลักเพื่อนดูบ้างครับ ก้าวเท้าไหนครับ ก้าวเท้าขวาใช่ไหมล่ะครับ กลับมาที่เรื่องของมือ คำถามต่อมาก็คือ ทำไมบนโลกของเราจึงมีคนถนัดมือขวามากกว่าถนัดซ้าย นักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสมอง พยายามอธิบายไว้อย่างนี้ครับ ที่คนส่วนใหญ่ถนัดขวา เพราะว่ามือขวาของเราถูกควบคุมด้วยสมองซีกซ้าย สมองซีกซ้ายไม่เพียงแต่ควบคุมการทำงานของมือขวาเท่านั้นนะครับ แต่ยังควบคุมการพูด การอ่าน การเขียน และการใช้ภาษาท่าทาง สวัสดีครับ เพราะความสำคัญในด้านการควบคุมความจำเป็นเหล่านี้เอง ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ถึงได้ถนัดมือขวากัน แต่ว่าคำอธิบายนี้ก็ยังมีจุดอ่อนนะครับ นั่นก็คือถ้าคนที่ถนัดขวาทำกิจกรรมต่างๆด้วยการควบคุมสมองของซีกซ้ายแล้ว แต่ทำไมคนที่ถนัดซ้ายไม่ทำกิจกรรมต่างๆโดยการควบคุมของสมองซีกขวา ก็เลยเป็นเหตุให้นักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดออกมาบอกว่าการถนัดขวาของคนเราไม่เกี่ยวกับเรื่องของสมองเลย แต่เป็นเรื่องของพันธุกรรมต่างหาก ความถนัดของมือถูกกำหนดโดยพันธุกรรมมาตั้งแต่เกิด แต่ว่าคำอธิบายนี้ก็มีจุดอ่อนอีกนั่นแหละ เพราะมีสถิติระบุไว้ว่าร้อยละแปดสิบของพ่อแม่ที่ถนัดมือซ้าย ดันมีลูกที่ถนัดมือขวา ดังนั้นคำถามที่ว่าทำไมโลกของเราจึงมีคนถนัดขวามากกว่าถนัดซ้าย จึงยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนครับ ไม่ว่าคุณจะไต่ถามทั้งจากทางด้านคุณหมอ หรือว่านักวิทยาศาสตร์ก็ตาม แต่ที่แน่ๆเลยคือ คนถนัดซ้ายยังเป็นคนส่วนน้อยนะครับ ในต่างประเทศอย่างในประเทศอังกฤษ มีการกำหนดวันคนมือซ้ายขึ้น เพื่อรณรงค์ให้เหล่าดีไซเนอร์นั้นคิดผลิตของที่คำนึงถึงคนมือซ้ายมากยิ่งขึ้น
Supong,
Hmm?
not really an answer, huh? Why there are more left and right-handed people?
Nobody can answer that question, but
No.
look like left-handed people are quite special.
I know. They are quite special.
Really?
Shall I tell you more about left-handed people?
Sure, sure.
Did you know, for example, that a lot of United States presidents
อือฮะ
are left-handed? Obama, Bush, Reagan,
พอชมนิดนึง
left-handed.
ได้ทีขี่แพะไล่เลย พอเราบอกว่าคนมือซ้ายเนี่ยมีพรสวรรค์ แล้วก็บางทีมีอะไรพิเศษมากกว่าคนมือขวา รีบบอกเลยว่ามีมากกว่าเรื่องวาดภาพอีกนะ อย่างเช่น ทราบไหมคะว่าประธานาธิบดีสหรัฐอย่างน้อย สาม คนเนี่ยถนัดมือซ้าย ก็คือจอร์จ ดับเบิลยู บุช เรแกน แล้วก็โอบามา ซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบัน
Another fact.
What is it?
You have a lot of
มีอีกมีอีก
you have a lot of advantages in doing sport.
เขาบอกว่าคนถนัดมือซ้ายได้เปรียบเวลาเล่นกีฬา
Because because most of the people are right-handed, right?
เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะถนัดมือขวา ใช่ไหม
So they do not expect when you're left-handed you have a big advantage because they don't know how to tennis, for example, or basketball or whatever.
อ๋อ เพราะฉะนั้นเวลามีคนถนัดมือซ้ายเนี่ย คนมือขวาบางทีเดาทางไม่ถูก ภาษากีฬาเขาบอกเดาทางไม่ถูก จะได้เปรียบอย่างเช่นกีฬาบาสเกตบอลหรือว่าเทนนิส fencing ดู
Hmm.
ฟันดาบ right
Another fact?
อ่าฮะ hitting
What? <laughs> No.
<laughs> What another fact? มีอีกยังไม่หมด
Left-handed people spend less time in queues. Hmm. Very interesting, right?
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
Because because they choose.
เขาบอกว่าอีกอันหนึ่งที่คนมือซ้ายได้เปรียบ ถนัดซ้ายได้เปรียบก็คือว่า เวลาเราไปต่อคิวอะไรเนี่ยนะ ไปซื้อของหรือว่าต่อคิวจ่ายอะไรเนี่ยนะ คนมือซ้ายจะได้เปรียบ Why?
Because they choose their favorite side.
อ่ะ
So a lot of right-handed people, they choose the right side. If there is two lines, they choose right side, and the left-handed left. So on the left side, there are less people, so you have to wait
อื ม เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าบนโลกของเราเนี่ยมีคนถนัดมือขาขวามากกว่ามือซ้าย
less, right?
เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยเวลาเราไปต่อคิวเนี่ยสมมุติว่ามีอยู่สองเลนหรือว่าสองช่อง ถ้าคนถนัดมือขวาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะไปข้างขวา คนถนัดมือซ้ายก็มีแนวโน้มจะไปข้างซ้าย เพราะคนมือขวามากกว่าเนี่ยแถวข้างขวามันก็เลยยาวกว่าไงแถวข้างซ้ายก็จะสั้นกว่า นี่เป็นงานวิจัยออกมาด้วยนะ
That, by the way, was drawn by the left-handed person,
I know
me. So I think we're gonna frame this one.
I know อันนี้ อันนี้วาดโดยคนมือซ้าย อันนี้วาดโดยคนมือขวาค่ะ
So, and this one we, we give to the,
No, we gonna frame this one. อันนี้จะใส่กรอบ อันนี้จะไม่ใส่กรอบ
and what we pretended is from our little,
I'm a wife.
okay,
โอเค
yes.
เมียต้องถูกสิ We gonna frame this one นะ
Peace.
มาถึงช่วงสุดท้ายกับ Quit You Know นะคะวันนี้จะถามเรื่องของคนมือซ้ายกับคนมือขวา อะไรที่คนมือซ้ายทำแล้วได้เปรียบ มาดิ ข้อ A การเต้น ข้อ B การพูดต่อหน้าสาธารณะ และข้อ C การเล่นกีฬา
การเล่น
กีฬา อะไรที่คนมือซ้ายได้เปรียบคนมือขวาทราบคำตอบแล้วส่งมาได้ที่ did you know show at outcalink dot com นะคะ ท่านที่ตอบถูกเป็นคนแรกจะได้รับของที่ระลึกเป็นแก้วกาแฟจากรายการของเราไปนะคะ ติดตามรายการของเราได้ทุกวันเสาร์ แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงเช้า ทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด ถ้าพลาดก็รีรันอีกครั้งนะคะ
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสีทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
วันอังคารห้าทุ่มห้าสิบ ถึงเที่ยงคืนยี่สิบ นาทีทางช่องเดียวกันนะคะ
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้าทำไมฟ้าท่อระบายน้ำ
มารีร้องอีกแล้ว วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
ถึงต้องกลม Did you
สวัสดีค่ะ
A beautiful orchid.
know คุณ รู้ หรือไม่
Orchid in Thai?
กล้วยไม้
Did you know
กล้วยไม้
กล้วยไม้
Did you know รู้หรือไม่
And don't eat the orchid.
ในอวกาศมีเสียงรู้หรือไม่
ชมาเลย
ทำไมพริกไทยทำไมจามรู้หรือไม่
ชะดา
ทำไมใบไม้ถึงเป็นสีเขียว Did you know คุณรู้หรือไม่ Did you know ไม่ไม่